พอดีเห็นความคิดมา เพราะมีสติ และสมาธิก็ไม่ใช่นั่งทื่ออย่างนั้น ปัญญามันรู้อยู่เสมอคอยมาก็ตกปั๊บ ระยะนี้แหละ หนักจะเป็นเบาขึ้นมา ให้คิดว่าเราทันทุกครั้งทุกคราวทุกครั้งทุกคราว มันคิดเวลาไหนรู้มันเคลื่อนเวลาไหนรู้ พลิกมือขึ้นเดินหน้าถอยหลังทำช้าๆรู้ เมื่อมันสมบูรณ์แล้ว ดำจะขาวขึ้นมาให้เห็น หนัก จะเบาขึ้นให้เรารู้ สกปรก จะสะอาดขึ้นมาให้เรารู้ พูดง่ายๆเลยว่าจะทำจิตใจที่เป็นปุถุชนนั่นแหละ ให้ เลิกละลึกจางไป เพราะความเป็นอริยบุคคลเกิดขึ้นมาแทนแล้วอันนี้ชื่อว่าบัวพ้นน้ำคอยรับแสงพระอาทิตย์ เมื่อแสงพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาดอกไม้มันบานได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากฟังแล้วจดจำนำไปปฏิบัติแล้วความทุกข์จะลดน้อยไป เพียงมาพูดให้ตอนเช้าตอนเย็น ก็รู้สึกว่ามากเกินไป เพราะหมอบอกว่าอย่าพูดมากหลวงพ่อโรคมะเร็งหลวงพ่อจะกำเริบตายเร็ว ก็พูดแล้วมันเป็นธรรมดาเรื่องความตาย เห็นหน้าตาดำๆด้วยกันก็น่าสงสารน่าอนาจใจจริงๆมันเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นการปฏิบัติ พูดด้วยผลข่าวนี้พูดเป็นผลเหตุมันคือให้เจริญสติ เจริญไปอย่างนั้นแหละ รู้อาการเกิดดับเช่นเดียวกันพระโสดาบันบุคคลจึงเป็นผลของพระโสดาบัน ที่กำลังดูจิตนี้เป็นมรรค ทำลายความหลงผิดได้เป็นผล บัดนี้ดูจิตเข้าไป ทำลายความยึดมั่นถือมั่นดูจิตใจไปทำลายเป็นมรรคพอดีทำลายความยึดมั่นถือมั่นเป็นผล พอดีดูความคิดไป ศีลปรากฏขึ้นมา เป็นผลเป็นมรรคเพราะการดูจิตใจ ดูการเคลื่อนไหวเป็นผล แล้วก็ดูจิตใจเนี่ยลงไปอีก รู้จักความสงบมีสองอย่างแยกทางกันที่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นมรรคผลขึ้นมาคือเรารู้สิ่งนี้ไม่คล้องแวะเรียกว่าหลุดพ้นแล้ว ต่อไปก็ไปเห็นจิตที่มันหลุดพ้นจริง มันหลุดพ้นไปอย่างนี้ไม่ใช่หลุดพ้นอย่างที่อันนั้น อันนี้มันหลุดพ้นจริงๆเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วมันจะ เหมือนกับไฟฟ้ามันขาด ลงทีเดียว อาตมาเคยเทียบให้ฟังว่าเหมือนกับเชือกไนล่อนไปผูกข้างนั้นข้างนี้ตัดตรงกลาง อาตมาเคยพูดให้ฟัง เนี่ยเป็นผลของพระโสดาบันบุคคล จำไว้ ใครยังไม่รู้ไปเปิดในตำรา พระโสดาบันบุคคลยังมีครอบครัวผัวเมียตามประเพณีโลก เขาพูดอย่างในตำรา แต่ว่าระยะไหนเป็นพระโสดาบันไม่รู้เพราะไม่รู้เนี่ยไปเรียนตำรา ดังนั้นคำรู้อันนี้จึงไม่ขึ้นอยู่กับตำรา ความรู้อันนี้ไม่ขึ้นอยู่กับถามบุคคล ความรู้อันนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งหมดเลย เกี่ยวข้องเฉพาะการเจริญสติเท่านั้นเพื่อให้จิตใจหลุดพ้นไปเท่านั้น หลุดพ้นแล้วตายไหมเออเป็นธรรมดาเรื่องคนตาย จิตหลุดพ้นคือรู้จักภาวะของจิตใจที่จะตายนั่นแหละ พูดให้ฟังตรงๆจึงว่า คนเกิดมา100 ปี 1,000 ปี แต่ไม่รู้จักอาการเกิดดับชีวิตบุคคลนั้นเป็นมาท่านพูดไปอย่างนี้ แต่ไม่ต้องพูดภาษาบาลี บัดนี้บุคคลเกิดมาเพียงวันเดียวรู้สภาพภาวะ จิตใจหลุดพ้นคืออาการเกิดดับนั่นแหละมีประโยชน์กว่าบุคคลที่เกิดมา100 ปี บัดนี้ตรงกันข้าม พระสงฆ์องค์เณรก็เช่นเดียวกันบวชมา100 พรรษา หากไม่รู้ภาวะอาการเกิดดับนั่นแหละ การบวชของบุคคลผู้นั้นเป็นหมัน เป็นโมฆะ และบุคคลผู้บวชมาเพียงวันเดียว รู้ภาวะจิตใจหลุดพ้นและอาการเกิดดับดีกว่าบุคคลผู้บวชมา100 พรรษา คือภาวะนี้คือภาวะจิตใจของความหลุดพ้นของพระโสดาบัน จิตใจภาวะที่หลุดพ้นของพระสกิทาคาพระอนาคานั้น มันเป็นคนละเรื่องกัน ดังนั้นที่พูดให้ฟังมีทั้งมรรค และผล ที่พูดเจือปนกันมาในวันนี้ เพื่อมาเตือนจิตใจของพวกเรา อยากให้พวกเรานี่แหละ ช่วยกันฟื้นฟูหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรต่อไป ที่เคยพูดให้ฟังที่มันร้อน มันร้อน ท่านเคยได้ยินว่าเพราะเราจับไฟ บัดนี้มันตรงกันข้ามไม่ต้องจับไฟแต่เข้าไปอยู่ในกองไฟ เขาว่าทำใจกลางกองไฟเนี่ยมันร้อนเขาว่าเอาเหล็กเอาขางเอากัวเอาอะไรไปวางไว้สูบเข้าร้อนเข้า เนี่ยไฟฟ้าเขาเผาเขาร้อนเปื่อยเป็นน้ำน้ำมันเย็น น้ำมันเย็นแต่ว่าน้ำที่พูดเนี่ยมันเย็น เมื่อมันละลายสิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็เย็นแล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็เย็นมันก็สบาย ถ้าหากพวกเรามาที่นี่ คนจังหวัดสงขลา หาดใหญ่ และคนทางภาคเหนือทางเชียงใหม่ลำปาง คนกรุงเทพภาคอีสานทำให้เย็นๆอย่างนี้หลายจังหวัด บ้านเมืองของเราก็จะ คอยเย็นลงเย็นลงความร้อนนั่นก็จะคอยปลิวไปปลิวไป ถ้าหากทุกจังหวัดทุกอำเภอ และมีจำนวนมากคนจำนวน30 40 50 60 ล้านเนี่ยเย็นลงเพียงสักล้านคน เมืองไทยก็เหมือนกับดอกไม้ และ สัตว์ทุกประเภท พูดอย่างง่ายๆขอโทษเถอะ แมงวันมันชอบตอมอุจจาระมันก็จะไปตอมดอกไม้เช่นเดียวกัน เช่นแมงภูแมงเพิ่งหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยมันสมกับสอนดอกไม้ ที่ประเทศเขากำลังร้อนและอุเป็นไฟเขาก็จะมาศึกษาในเมืองไทยนี่เอง อาตมาเป็นคนไทยพูดภาษากลางไม่เป็น ทีแรก ไปอยู่กรุงเทพ4 วัน ผมพูดภาษาเมืองเลยในคนกรุงเทพฟังไม่รู้เรื่อง นายมโนเป็นทหาร เป็นคนโคราชอำเภอบัวใหญ่ ถ้าใครสงสัยคำพูดหลวงพ่อมาถามผม ท่านพูดภาษากลางไม่เป็นบันทึกไว้ บันทึกมาถามคุณมโน นานๆมาอาจารย์สมทรงเนี่ยไปสอนกับผู้ว่าเมืองนนท์ไปสอน 4-5 วันก็พอพูดได้นานๆมาก็พูดอย่างนี้แหละเพราะว่าไปอยู่กรุงเทพนานเคยไปพูดกับเพื่อนๆแล้วคนไม่มีความรู้อย่างอาตมาเนี่ยทำไมสามารถไปพูดใน โรงพยาบาลได้เพราะพูดความจริง และทำไมสามารถไปพูดในเรือนจำได้พูดความจริง สามารถไปพูดในมหาวิทยาลัยได้เพราะเรื่องอะไร คนนักศึกษาปริญญาตรีโทเอกทำไมไปพูดคนเขียนหนังสือไม่เป็นเพราะไปพูดความจริง เพราะความจริงมันมีอยู่ในเรา พระพุทธเจ้าคือใครอยู่ที่ไหนเราเห็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง เมื่อเราไม่เห็นพระพุทธเจ้าเราก็ไปฟาวไปพระพุทธเจ้าคือจิตใจที่ไม่เคยสกปรกไม่เคยสกปรก จิตใจสะอาดสว่างสงบเราพูดได้จิตใจสะอาดสว่างสงบพูดได้อยู่ที่ไหนไม่เคยเห็นเพราะเป็นคนลืมตัว ดังนั้นวันนี้จึงศึกษาตัวให้มากๆอย่าลืมตัว ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป การศึกษาปฏิบัติธรรมะไม่ต้องพูดต้องคุยกัน ใครมีอะไรทำแล้วก็แล้วไปอย่าไปสนใจ บางทีมีคนมาพูดให้เราไม่พอจะโอ้นี่ตายแล้ว เน่าเหม็นเปียกแสะแล้ว จิตใจมันเน่าเหม็นเปียกแสะยิ่งกว่ากองอุจจาระซ้ำไปนะ เพราะมันสามารถพูดชั่วทำชั่วเนี่ยคนคิดนี่ นั่นเป็นอย่างนั้น คนตายเราช่วยกันจับได้ เอาไปจุดไปฝังได้กองอุจจาระ เราช่วยกันจับไหมไม่อยากจับ ทุกคนไม่อยากจับอุจจาระเนี่ย แล้วทำไมไปจับมันทำไมอุจจาระไปเหยียบมันทำไมชอบดูของเหม็นโทษเถอะมือเราไปจับของเหม็นล้างดีแล้วเอามาดม ทุกคนอยากเป็นอย่างนั้นอาตมาก็เป็นเช่นนั้น ดังนั้นจิตใจที่สกปรกมันเลวร้ายที่สุดมันเน่าเหม็นเปียกแฉะอยู่ภายใน ดังนั้นเราจะทำยังไงจึงจะให้มัน หลุดพ้นไปได้ มีทางเดียวเท่านั้นคือทางเอกเราเคยพูดกันในหลักสูตร นักธรรมชั้นโทวิสุทธิเจ็ดเนี่ยเขาเคยพูดกันไว้ศีลาวิสุทธิจิตตวิสุทธิโอ้ยเจ็ดข้อ ความบริสุทธิ์แห่งศีลความบริสุทธิ์แห่งจิตความบริสุทธิ์แห่งปัญญามันพูดกันไปอย่างนั้นอันนั้นนะไม่เข้าใจในตัวหนังสือใจดีแล้วหนังสือนะ ความบริสุทธิ์จริงๆคือจิตใจทุกคน เหมือนกับดวงอาทิตย์นี่แหละ มันทำความสว่างเต็มดวงอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเมฆเท่านั้นไปบังมัน ตัวชีวิตของเราจริงๆก็เช่นเดียวกันมันไม่เคยรู้ว่าทุกข์สุขอะไรมันเป็นชีวิตเฉยๆจิตใจของเราก็เหมือนกัน สิ่งเดียวเท่านั้นคือเราหลง ความโกรธเกิดขึ้น ความโลภเกิดขึ้นความหลงเกิดขึ้นเหม็น เหม็นกว่ากองอุจจาระอีกด้วยซ้ำไปนี่เป็นอย่างนั้นคนที่กำลังโกรธเนี่ย เราอยากเข้าไปใกล้ไหมไม่อยากเข้าไปใกล้ไม่อยากดูมันหนาสม เราเคยได้ยินไหม อีตานี่ใจร้ายคือผี นี่อีตานี่ใจดีคือพระธรรมเราเคยรู้ เราไม่เคยรู้แต่พูดได้ เรื่องนี้อาตมาเคยพูดบ่อยเลยคนนั้นน่ะใจร้ายคนนั้นใจดี ไม่ต้องพูดต้องคุยแต่ในขณะที่ไม่พูดไม่คุยไม่โกรธ พอดีไปเจออารมณ์เข้า แหมโกรธ คราวนึงอาตมา นาอยู่ใกล้ๆกัน คนคนนี้เป็นญาติอาตมาบ้างแต่ไม่เคยพูดพร่ำเพรื่อกับคน เดินกายกันไปแกก็ไม่เคยถามอาตมาเป็นลาไม่เคยถามถ้าไม่ถามท่านท่านไม่เคยถามช่วยไป แต่นึกว่าท่านจะไม่โกรธเป็น ท่านไม่เคยโกรธลูกโกรธเมียไม่เคยโกรธใครนะอยู่อย่างนั้นท่านเดินไปวันหนึ่งมีลูกชาย ไถนา คำว่าไถนาทางภาคกลางภาคใต้อาจจะไม่รู้ ภาคอีสานอาจพอรู้ได้ไถนามีควายถึกตัวหนึ่งท่านมีควายถึกโต ควายถึกตัวแม่ใหญ่ หนำเต็มคอทีเดียว แต่ลูกชายคนนั้นซึกออกไปใหม่ๆไปไถนา ลองขึ้นไปท่านก็เฉยอยู่เถียงนาเนี่ยเฉยไป ร้องมึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พูดให้ควายควายมันไม่รู้แต่ควายมันก็ไปอย่างนั้นแหละแต่มันก็ไปคนไถนาไม่เป็น ไม่ฉลาดเหมือนควายควายมันเดินไปเรื่อยๆไปเลยร้องเอะอะโวยวายคนอยู่แถวนั้นก่อนบอก ท่านก็เลยใกล้ๆไป เอาแหละเธอไม่ต้องไถละ พ่อจะไถเอง ท่านพูดอย่างนั้น แต่ท่านไม่โกรธเลยลูกชายไม่ยอมวางโอ้ขึ้นทีเดียวมึงหนีจากนากู วางควายกู มันยังมีตัวกูได้ อันนี้แสดงว่าความโกรธนั่นน่ะมันหายไม่ได้ แต่ท่าน มีขันติมากอดทนได้มากแต่ท่านก็เลยพูดกับลูกชายลูกชายก็หนึ่งเลย เป็นอย่างนั้นนะใกล้ๆกัน อันนี้แสดงว่าความโกรธมันไม่ยกเว้นใคร จะเป็นเจ้าฟ้าก็ตามมันตบหน้าได้อย่างสบายสบาย บวชมานานๆเป็นเจ้าคุณ มันก็ไม่เคยกลัวใคร มันตบหน้าได้อย่างสบาย เรียนหนังสือจบปริญญาเอก มันก็ไม่เคยกลัวมันก็ตบหน้าได้อย่างสบายสบายมันกลัวใคร มันกลัวลูกศิษย์พระพุทธเจ้า มันกลัว ใครแสดงตนเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้ายังโกรธ แสดงว่าคนนั้นยังไม่ได้ศึกษาหลักพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแล้ว แสดงว่าความโกรธนั้นมันจะคานเข้ามา ค่อยกราบค่อยไหว้เข้ามามันจะมาขอเป็นลูกศิษย์ ดังนั้นวันนี้อยากให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติจริงๆ